โอเคนะฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องเกี่ยวกับ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม The Long Drive กันอีกแล้วนะฮะแต่วันนี้เนี่ยมันพิเศษนิดนึงนะเพราะว่าเราจะมาเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะทุกคนเนาะโอเคเพราะว่าผมต้องการที่จะเก้าอี้ลั่น เราต้องการที่จะเพิ่มความท้าทายขั้นสูงสุดนะฮะก็คือเราจะมาเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดเลยเนาะโอเคพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยครับผม นะฮะเราจะทำการ reset ก่อนเลยนะนี่ครับเป็น0 กิโลครับเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูนะว่า เราเดินทางไปได้เท่าไหร่แล้วโอเค ก็วันนี้พิเศษนะครับผมเพราะนี่วันนี้ผมได้ใช้การ์ดจอตัวใหม่ของผมนะฮะล่าสุดเลยมาทำให้ผมปรับภาพ ขั้นสุดได้ครับผมแต่อาจจะไม่สุดมากนะผมว่าผมปิดหญ้าไว้นะเพราะว่าหญ้าเนี่ยมันทำให้เกมกระตุกนิดนึงนะจาก40 เฟรมนะเหลือแค่30 เฟรมเลยนะฮะ ก็โอเคเนาะตอนอัดคลิปอาจจะต้องปิดหญ้าออกนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันแล้วผม มาแล้วฮะโอเคเนาะได้รถคันนี้ไม่เป็นไร ก็รถคันนี้แหละดีแล้วโอเควันนี้ผมปรับแบบภาพชัดสูงสุดเลยครับผมดูครับ เกมแบบโคตรชัดนะ frame rate ลื่นๆนะผมในคลิปแบบโคตรลื่นนะเช็คดูแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดรถกันเลยนะทุกคน ก็เอาเบรกมือลงก่อนนะผม แล้วก็สตาร์ทเลยครับผม ว้าวโอเค ถอยครับผม ชื่อเบรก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 โอ้ยฝุ่นเยอะแล้วมัน lag ฮัลโหลเล่นนานละเกมนี้ ชื่อจอดตรงนี้แหละไม่ต้องจอดไกลมาก โอเค จอดนะผม เรามาดูอีกนิดนึงครับผมเรา ลืมเติมน้ำมันเครื่องนะฮะใช่นะคันนี้เหมือนจะมีหม้อน้ำเลยนะฮะ ซึ่งก็ต้องเติมอย่างระมัดระวังนะฮะ โอ้หม้อน้ำขึ้นสนิมอีกแล้วอ่ะมันจะร้อนไวไหมน่ะเอ้ยนี่อัปเดตฮาโลวีนทุกคนมันมี pumpkin มาให้ มาด้วยอันนี้อะไรเนี่ยเนื้อนะครับเนื้อแบบอิ่มๆ จำได้แล้วก็อันนี้เป็นสเปรย์นะฮะ ก็สาเหตุที่ผมเริ่มเล่นใหม่เพราะว่าโลกเดิมเรามีของเยอะแล้วอ่ะมันดูแบบน่าเบื่อแล้วอ่ะเราเลยอยากมาเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดนะเพราะว่ารถคันนั้นอ่ะ ผมเบื่อแล้วอ่ะอยากลองแบบเริ่มเล่นใหม่ครับเริ่มต้นใหม่แบบอัดคลิปดีๆอะไรอย่างนี้โอเคไปผมคิดว่านะฮะรถคันนี้น่ะผมคิดว่านะรถคันนี้น่ะมันน่าจะเงาได้กว่านี้อีกอ่ะผมเห็นใน มันเงาไม่ดีอ่ะเดี๋ยวลองดูนะทุกคน ชึบชึบวินี่ไงเงาขั้นสุดแล้วใช่ป่ะ ดูครับRTX ยังเอาไม่อยู่ ฉีดให้หมดเลย ฉีดฉีดฉีดนั่นแหละเอาให้เงาวับทุกคน เดี๋ยวของเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอาไปจากบ้านเยอะนะเพราะว่าผมจะไปหาเอาข้างหน้าดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราเอาไปจากบ้านเยอะเนี่ยมันจะดูไม่ท้าทายนะเอาแค่อาหารไปก็พอนะเราไม่ขนอะไรไปเยอะแยะหรอกนะฮะโอเค เดี๋ยวดูซิ มีอะไรอีกหรือเปล่าอยากได้สเปรย์อีกอะหรือไม่ก็ที่ขัดนี่ไงที่ขัดฟองน้ำ แล้วก็เอามาขัดตรงเนี้ยใช่ไหมเนี่ยขัดให้มันเงา เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงเหมือนกระต่ายใช่ไหมแถวๆนี้ ดูครับโอ้โห การ์ดจอโคตรเฟี้ยวเลยโอ้โหทางโคตรไกล ไม่เป็นไร นะการ์ดจอตัวเดิมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะว่า คลิปสมัยก่อนกับคลิปตอนนี้นะไอคลิป EP ก่อนๆเนี่ยที่ผมใช้การ์ดจอกากๆเนี่ยเช่นแบบการ์ดจอ on CPU เนี่ยหรือการ์ดจอแบบ 470 ใช่ปะจำไม่ได้กันนะโอเคเนาะ ก็ทิ้งไว้เลย เปิดออกมาดูโอ้โหข้างบนนะข้างในคือเงาวับเลยนะ ภาพโคตรสวยโอเคเดี๋ยวเราไปเอาอาหารแล้วไปกันเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่านี่กินเวลามา7นาทีแล้วนะ เก็บอาหารเอ้ยเดี๋ยวเก็บมาหมดแล้วนี่หว่านี่ทุกคน pumpkin เนี่ยเราสามารถกด Tab เพื่อ put on ได้ครับผมก็คือสามารถเป็นยังไงนะมุมกล้อง ยังไงนี่นะฮะก็คือจะใส่บนหัวอย่างนี้เลยนะทุกคนโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับโคตรหล่อเท่บ้าพลังนะ ขึ้นแล้วผมโอ้โหภาพสวยมากทุกคน นี่มันเป็นอะไรที่อลังการตามากทุกคนมีการ์ดจอใหม่นะเว้ยไปเริ่มเลยทุกคน ออกเดินทางได้ จะไปทางนี้นะใช่ไหมทางนี้ใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิดโอ้เลี้ยวเยอะเกิน ทางขรุขระอันนี้ใช่แน่นอนครับผมเฮ้ยกระต่ายทุกคนกระต่าย เอ้ยกระต่ายนี่แน่ ไม่มีอะไรขังใช่ป่ะโอเคไปต่อเลยทุกคนเดี๋ยวขอจะเร่ง speed จนกว่าเจอบ้านหลังใหม่ๆแล้วกันนะวันนี้จะไปให้ถึง เอ้ยไม่ดี episode นี้หรือ season 2เนี่ยเราจะไปให้ถึงนะ 5,000 กิโลเมตรให้ได้ครับผมโอเคเนาะขออนุญาตเร่ง speed เลยแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆแล้วอย่างนี้ อาการเริ่มไม่ดี อย่างนี้งงเลย ชิบกายแล้วคน มันร้อนแรง โอ้โห ควันขึ้น แป๊บนึง ต้องจอดพักใช่ไหม โอ้โห ควันเยอะมาก อย่าเลย อย่าควันเยอะเลย มันแหลก ฮัลโหล โอ้โห ได้ยินเสียงหม้อน้ำเดือดด้วย ต้มน้ำไปทอด เอ๊ะ เอาไปต้มมาม่าได้เลยเนี่ย ข้างหน้า เอ้ย มีอะไรน่ะ มันจะเป็นป้ายรถเมล์ป่ะ สภาพแบบนี้ หรือไม่ก็ปั๊มน้ำมันนะทุกคนตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ต้องอดทนอีกนิดนึง ต้องรอมัน โอ้โห ควันขโมง ดูครับ คือคลิปมันก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะ เขาว่าแบบผมไม่ได้ปรับภาพสุดไง แต่นี้วันนี้ผมมาสุดแล้วผม ปรับเต็มทุกอย่าง เลยเห็นควันด้วย เอาไงดีวะ ต้องทำไงอ่ะ มันถึงจะเย็น โอเค เฮ้ย เราเปลี่ยนถ่ายน้ำได้ป่ะ ถ้าเราเอาไปใส่คืนจะร้อนป่ะ โอ้โห ร้อน ควันขโมง ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำออกมา แล้วก็เอาน้ำใหม่มาเติม เอาแค่นี้ก่อน ไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวไหมนะ บางทีมันอาจจะแบบบันทึกข้อมูลแบบระบบน้ำอะไรอย่างงี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอามาเติมลองดู ถ้ามันหายควันขึ้นแสดงว่าถูกต้องทุกคน หายเธออยากไปต่อเนี่ย โอเคมันจะหายทุกคน หรือเปล่า เฮ้ย เราชนกระต่ายแล้วไฟหน้าหายไปหนึ่งอันไหมนะ อันนี้ก็หายไปด้วยไอ้ตรงเนี้ย กันชน โอ้ my god ไม่น่าไปชนมันเลย โอเคครับ อันนี้มันจะหายควันขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวลองขึ้นมาดูดิ ตอนนี้อยู่ในขีดต่ำกว่าแดง อุ้ยมืดแล้วนี่ว่า แต่ช่างมันเดี๋ยวเราค่อยนอนล่าง ไปเลย รีบอยากมิดไปเลยทุกคน รีบไปให้ไว ก่อนที่มันจะควันขึ้นอีกรอบนึง เฮ้ยทุกคนถึงแล้วเอ้ยมันจะเป็นอะไรสักอย่างนะ ขอให้มี เฮ้ยมีรถ ว้าว มีรถเกิดทุกคน โอ้ my god นะ มีรถเกิดตรงนี้หนึ่งคันนะฮะ เบรกก่อนแล้วกัน ผมหวังว่ามันจะมีหม้อน้ำอันเทพมาให้ผม ปิดประตูแป๊บนึง โอเคนะ โอ้รถคันนี้ เอ้ยล้อมันวาวมาก อยากได้อ่ะ โอ้ยถ้าเราเอารถคันนี้เดินทางมันจะดีไหมวะ มันเป็นรถบัสนะทุกคน ไม่รู้เข้าไงน่ะ อุ้ยตกใจเงาตัวเอง ตรงนี้มีน้ำนะฮะ เราไม่เอาหรอก อันนี้มีอะไร ตุ๊กตายางไงทุกคน ปิ้ว ตรงนี้ก็จะมีแอลกอฮอล์นะ ไม่ได้ใช้ โอเคเรามาดูตัวรถกันบ้างนะ เราจะเข้าไปได้ยังไง อย่างแรกเลยนะ ผมจำไม่ได้แล้วมันเข้าทางไหนนะ ตรงนี้ หันแน่ เอ้ย นี่มีหม้อน้ำ อันใหญ่ซะด้วยครับ เครื่องยนต์นะฮะ โอ้โห อลังการมาก เราเอาหม้อน้ำไปลั่น โอเคนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ารถคันนี้มี น้ำอะไรเติมอยู่ครับ นี่ไงฝา โอ้โห เติมเซอร์มั่วเลยนะฮะ ไม่รู้จะติดให้ไหมนะ แต่ถ้าสตาร์ทติดนี่โคตรดีนะ โอเคครับ ตรงนี้จำได้ละ เพิ่งนึกออกเมื่อกี้ เปิดได้นะ โอเค ขึ้นมา เปิดไฟก่อน อย่างแรก ชึบ นี่นะฮะ โอ้โห แหลกเลย frame rate drop เลยครับผม เหลือ 30 เมื่อกี้ มานี่เหลือ 20 เลยว่ะ โอ้ my god น่ากลัว อันนี้กระจกทุกคน มีผีอยู่ข้างหลังไหมเนี่ย โอเคครับ รถบัสคันนี้นะเหมือนจะเก่ามากเลยนะฮะ แต่ยังเลี้ยวได้นะ ติดปะวะ ไม่ติดนะฮะ แต่ว่าไอ้นี่นะ แต่ว่าไหลได้ โอเค เราคงไม่เอาหรอกทุกคน ใช่ปะ ไม่เอาหรอกปะ เราไปคันเดิมนั่นแหละ แต่ที่รู้คือมืดแล้วอะ นอนก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวมองแล้วไม่เห็น โอเคนะฮะ อันนี้ก็เช้าเนาะ แล้วก็ได้หม้อน้ำมาแล้วนะ หม้อน้ำของรถบัสนะฮะ บอกเลยว่าเย็นแน่นอนนะฮะ ไปได้ไกล ป๊าเปิดออก เอาหม้อน้ำเก่าทิ้งไปเลย ไม่ใช้ โคตรร้อน เฮ้ย มันจะเราเหมือนเรานอนเราจะหิวข้าวนะทุกคน แต่เดี๋ยวเขากินแล้วกัน เติมครับผม โอ้ 10 ลิตรเลยนะ หม้อน้ำมันใหญ่มากทุกคนดูดิ มันทะลุขึ้นมาเลย แต่ช่างมันเถอะนะ มันจะดีขึ้นกว่าเดิมมาแหละ เอาน้ำมาเติมครับผม อยากให้เกมนี้มันมีแบบน้ำที่ไว้เติมหม้อน้ำโดยเฉพาะอะทุกคน เรียบร้อย ถ้ามีผมว่ามันน่าจะเย็นแบบมหาศาลแหละเอ้ย เอามานี่ ปิดเลย เอาไปเก็บครับผม ปิดฝาครับผม หม้อน้ำเก่าครับผม โยนทิ้งครับผม โอเคนะฮะ แต่ว่าผม อันนี้ยังไงเราก็ไปได้ไกลแล้ว แต่ขอสำรวจอีกนิดนึงนะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างนะแถวนี้ ตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยว ลืมเอาคาตานะที่บ้านมา คือที่บ้านน่ะ มันจะมีคาตานะใช่ไหมทุกคน เฮ้ย หม้อน้ำมันนี้ เออ เนี่ย อันนี้มันจำได้ มันเติมได้ 20 ลิตรทุกคน มันดีกว่า คือมันเติมได้เยอะกว่าทุกคน มันได้ 20 ลิตรก็จริง แต่มันไม่ใหญ่ด้วยไง เออ ว่ะ มันไม่เกะกะเถอะทะด้วย เอามา เปลี่ยนเลยผม เรียบร้อย เอาแค่10 ลิตรก่อนละ เดี๋ยวเขาไปหาข้างหน้าดีกว่า น้ำอ่ะ ส่วนรถบัสนะฮะ เสียดายนิดนึงนะฮะ เฮ้ย เอาเครื่องยนต์มันไปด้วยดีไหมวะ เครื่องยนต์มันอาจจะมีคุณภาพก็ได้ เออ เอามาด้วย ออมออมออมนี่ ชึบไม่มันหล่น อ่ะช่างมันละเอาไว้ตรงนี้แหละ ไม่เอาละทุกคนมันหนักเกิน ไปดีกว่า ตอนนี้เราได้หม้อน้ำใหม่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมไปเอาเดินทางก็ได้ทุกคนเราเจอสถานที่รถบัสแล้วนะอุ้ยลืมปิดอันนี้ ไป เฮ้ยทุกคนเจอบ้านนั่นน่ะ เฮ้ยเป็นบ้านจริงด้วยทุกคนจอดก่อนจอดก่อนต้องแวะนะบ้านแบบนี้ของดีแน่ๆนะจำได้ว่ามันมีของดีอยู่ ชืบ ตรงนี้แหละ โอเค ไหนดูซิจะมีของอะไรมาให้เราบ้างนะหวังว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ หม้อน้ำเริ่มร้อนอีกแล้วทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้นี่ เราเติมน้ำไม่เต็มแต่ช่างมันก่อนนะตอนนี้ เราเจอนกไม่ค้างคาว อุ๊ยอะไรเนี่ย อุ้ยของเพียบเลยแหลกเลยอ่ะเหลือ30เฟรมอ่ะเหลือ29เนี่ย คงมีรถอยู่ข้างในด้วย1คันแต่มันบั๊กอยู่ เฮ้ยเตะอะไรคว่ำไม่มีแล้วมั้งเฮ้ยโคบาเนี่ย อันนี้ของดี ตรงนี้เจอ oil โอเคเจอ oil แล้วก็เจอ oil เจอแก๊สโอเคเอามาด้วยอันนี้ ตรงนี้มีถังนะเอ้ยนี่ไงมีแผ่นไม้นี่เหรอที่ต้องการนะมีกับข้าวกินก่อนแล้วจะตายละเอ้ยเครื่องยนต์ใหม่เนี่ย เครื่องยนต์นี้มันแบบร้อนช้าแถมมันไวมากๆแต่มันออกตัวช้านู่นนะนี่ ผมเคยใช้อยู่โคตรดีเอาไปด้วยมั้งนะอาจจะได้ใช้อยู่ ตรงนี้มันมีแต่ oil ตรงนั้นมันอาจจะมีแก๊สนะโอเคไปหนึ่งเอาออกให้หมดก่อน ไอ้ของที่มันติดบักอยู่ตรงนี้ กด R กด R เถิด อ่ะช่างมันไปก่อนนะโดนเรามาดูข้างในกันก่อน ตรงนี้มีเครื่องยนต์อีกหนึ่งอัน ตรงนี้มีอาหารอีกแล้วนะ อาหารอีกแล้ว ช็อกโกแลต ตรงนี้มี แก๊สผสม oil เราไม่ใช้นะ แล้วก็มี หม้อน้ำมันใหม่เนี่ย อุ้ยหม้อน้ำนี่มีสายพานด้วยอยากได้ว่ะ มันเฟี้ยวกว่าเยอะเลย เอาไปด้วยเผื่อได้ใช้ ตรงนี้มี empty ตรงนี้มีแอลกอฮอล์กับน้ำ ตรงนี้มีอาหารเนี่ย อาหารนี่โคตรดี กินแล้วเพิ่มเยอะนะทุกคน ตรงนี้มีเครื่องยนต์ มีเอ้ยเครื่องยนต์ใหม่ ขอละกัน ในนี้มีอะไรอีกไหมนะเอ้ยตรงนี้มี coolant ไม่เอา ตรงนั้นมีอะไรอีกกันอะเครื่องยนต์อีกแล้วเยอะเกิน ตรงนี้มีน้ำมันนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างดีเลยตรงนี้มีน้ำมันอีกแล้วเฮ้ยอยากได้น้ำมันเยอะอะอยากได้น้ำมันแบบน้ำมันธรรมดาที่มันไม่ใช่น้ำมันแบบน้ำมันเครื่องอะ ในโรงนี้มีอะไรบ้างอีเวนต์ฮาโลวีนมาต้องมีของดีแน่ๆเลย ตรงนี้ empty อีกแล้ว ขึ้นมาดูซิหวังว่าในนี้จะมีน้ำมัน ซึ่งมันก็มีถังน้ำมันนะทุกคนแต่ไม่รู้จะมีไหม ซึ่งผลปรากฏว่าไม่มีเลยสักถังที่เป็นน้ำมันหรือเปล่า ความหวังที่ถังนี้ โอ้ยตกโอ้ยโอ้ยตกตกตก ไม่มีน้ำมันที่มันแบบเป็นน้ำมันเปล่าๆทุกคนมันมีแต่น้ำมันแบบน้ำมันเครื่องอ่ะ น้ำมันอู่น้ำมันเครื่องชัดเลย ตรงนี้เอ้ยตรงนี้มีที่แอบเอ้ยนี่มันคาตานะเนี่ยดีกว่าคือ crowbar ทิ้งไปเลยทุกคนเพราะว่ามัน damage ไม่แรงเท่าคาตานะเนาะ ตรงนี้มี oil ตรงนี้มีแก๊สนะฮะซึ่งก็เจอน้ำมันแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีมาก โอเคครับเดี๋ยวผมก็จอดรถไกลเกินไปแล้วเดี๋ยวขอไปเอารถกลับมาก่อนนะฮะ ถึงแล้วโอเค ลงจอด ดูซิมีอะไรให้เราเก็บบ้าง อย่างแรกเลยนะเครื่องยนต์เราจะลองเปลี่ยนดูไหมสักเครื่องหนึ่งแต่คงไม่ต้องมั้งเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโอเคอันนี้เอ้ยเนี่ยอยากลองเครื่องยนต์เนี้ยอันนี้มันก็อาจจะแรงก็ได้นะ มันดูแบบมีอะไรเยอะกว่ามันมีประมาณ4สูบมั้งนะฮะจากที่ดูจากท่อไอเสียนะอันนี้มีแค่ มีเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันขึ้นสนิมอะอยากลองเปลี่ยนนะก็ลองเปลี่ยนดูเลยละ เพื่อเสียงจะเปลี่ยนด้วย ใส่เข้าไป ก็ดูแต่ว่าในถังน้ำมันของถังน้ำมันเครื่องมันมีน้ำอยู่ก็ต้องเทออกก่อนนะฮะเดี๋ยวมันพัง มีน้ำอยู่ใน ห้องน้ำมันเครื่อง ก็เติมเข้าไปเลยนะฮะ ปิดฝา ลองดูครับผมหวังว่าจะติดนะ เรียบร้อยผมติดแล้วผม ลองเร่งเครื่องดูจากที่ลองเร่งเครื่องไปเนี่ยก็แรงใช้ได้นะผมว่าน่าจะไปแรงมากเลย แต่เราจะยังไม่ปักใจเชื่อว่ามันแรงนะเราก็แค่ลองมาเร่งดูเฉยโอเคลงก่อน ต่อมาเติมน้ำมันนะผมเหลือ 1.5 ลิตรแล้วนะโอ้โหเกือบไปไม่รอดนะผม แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเรามีน้ำมันเติมเลย 3 ลิตรนะผม ยังมีอีกถังหนึ่งครับผม อีก 1.1 ลิตร ตอนนี้มีน้ำมันทั้งหมด 4 ลิตรนะฮะโอเคเนาะก็ยังไปได้ไกลอยู่แหละนะฮะอันนี้มีสายพาน มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผมอยากได้เนี่ยทุกคน มันคือเฮ้ยทุกคน ผมเจอไอ้นี่ กำลังจะบอกเลยว่าผมอยากได้แผ่นไม้แต่ว่านี่ผมเจอน้ำมันเครื่องไม่ใช่น้ำมันเครื่องดิมันคือน้ำมันแบบ น้ำมันที่เราเติมรถได้อะมาเติมเลยกัน เรียบร้อย เติมเต็มถัง ตรงนี้มีอะไรอีกไหมมีออยครับผม มีเนี่ยอยากได้ไอ้เนี่ยเอ้ยมีตู้เย็นด้วยเดี๋ยวค่อยเอา ตรงนี้อย่างแรกเลยเราเอาของทั้งหมดก่อนของที่ไม่จำเป็นนะมันเกะกะนะ ต้องออกไปให้ได้เลยวันนี้ ต้องเอาอันไหนสักอันนึงนี่แหละให้ได้เลย ต้องออกให้ได้ กด R กด เอ้ยมันต้องได้สิ มันก็แค่แผ่นไม้อ๋อติดนี้ โอเคได้แล้วทุกคนเย่ก็จะได้นะ โอ้โหเรียกว่าก็จะได้นี่คือเกือบซวยนะอ๋อไม่ได้โอเค แล้วก็ได้มันมาแล้วมันคือแผ่นไม้ที่มันสามารถวางแบบสิ่งของไว้ได้นะฮะซึ่งผมก็ต้องการมากๆเลย เราก็ทำการนำมันมาติดตั้งนะฮะ ติดตั้งไปที่ท้ายรถให้เรียบร้อย G นี่นะเรียบร้อยผมแล้วก็ของมาวางไว้บนนี้ได้เลยนะเป็นสิ่งที่เราต้องการเอามาให้มันยึดเกาะนะฮะมันก็จะ โดนฟิสิกส์เนี่ยดึงเอาไว้นะทำให้มันไม่เขย่าแค่ไหนก็ตามมันก็จะไม่ร่วงนะฮะยกเว้นแต่จะเอาจักรยานมาใส่นะจักรยานนั่นคือร่วงทุกอุปกรณ์นะฮะ ไหนลองดูซิจะแรงขนาดไหน เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดใช้คีย์บอร์ดเล่นดีกว่า กดสตาร์ทเลย เฮ้ยออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนออกตัวแต่อาจจะดีในอนาคต ถ้ามันเร็วสูงสุดเกิน160ผมจะเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่นะเพราะว่าเครื่องใหม่มันรู้สึกเท่กว่ามันเพราะว่ามันไม่ขึ้นสนิมมา ตอนนี้ถึง60แล้วผม ทำไมมันยังรู้สึกช้าๆอยู่เลย รู้สึกอืดนิดนึงโน่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนั่นเดี๋ยวเราขอขับไปก่อนอะไรอย่างนี้ลองดู มันก็ไม่เร็วมากนะฮะโอเคนะก็เป็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้นะผมแต่ถ้าอยากเล่นนะลิงก์โหลดอยู่ที่ด้านล่างคลิปเลยนะทุกคนเนาะโอเคเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครที่อยากคอมเมนต์นะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมไม่ว่าคลิปจะเก่าขนาดไหนคุณก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมผมจะกลับมาอ่านนะไม่ว่าจะเก่าขนาดไหนก็ตามนะคลิปเก่าขนาดไหนกลัวคนดูไม่กล้าคอมเมนต์ไงต้องพูดดักไว้ก่อนนะโอเคเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบายสำหรับคลิปหน้าเป็นเกมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะหรืออยากให้ผมเพิ่มเติมอะไรในคลิปเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ บาย